สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยก็ จัดกันต่อครับผม งานขุดครับผมงานขุดนะลุยกันต่อเลยครับผมไป จวดครับผมจวดก็ มันไม่เหมือนภาค3เนาะผมก็ลืมไปนะมันต้องขุดให้เสร็จเลยนะครับโอ้โห บอกเลยว่าเหนื่อยครับผมเหนื่อยเหนื่อยกันไปข้างอ่ะทุกคนโอ้โห ฟ้าแล้วแมคโครนี่เหมือนพี่แกขับง่าย เหมือนพี่แกขับง่ายนะโอ้โห ขับยากมากปุ่มใหญ่เทเลอร์เลย แหมก็หวังว่าทุกคนอาจจะไม่เคืองมันเนาะ ผมนี่เคืองชิบหายเลย ปุ่มใหญ่มากครับผมแหมไม่รู้ว่า มันจะใหญ่ไปถึงไหนแต่ว่าเครื่องใหญ่นี่หน้าจอใหญ่ๆนี่มันจะปุ่มเล็กนะ เล็กจนสัมผัสแทบไม่ได้อ่ะ ถ้าผมไม่ ทำไม จอเล็กมันปุ่มใหญ่ได้เนี่ยฮะ เกินความจริงไปแล้วเนี่ย โอ้มันไม่สมดุลหน้าจอเลยนะครับมันใหญ่เกินเนี่ยมันใหญ่มากเลยเนี่ย โอ้ยขับก็ยากมากนะครับ ลองดูว่าจะขับเจ้าแคทสนุกหรือเปล่า <laughs> โอ้ อันนี้นี่ขับไม่สนุกเลยนะคันนี้ขับยากมากนะครับ ปุ่มใหญ่นะ ขับยากจริงๆนะไม่ยากนี่ไม่บ่นนะครับ หรือว่าผมถนัดปุ่มเล็กก็ไม่รู้นะ อย่าบอกนะว่ากลับไปขับภาค3นี่ขับปุ่มใหญ่อีก โอ้โหดูหักขนาดหักบุ้งกีเข้ามันยังไม่เข้าให้เลย มือเราไปแล้วนะแต่มัน control มันไม่ไปให้เนี่ย ก็ยกขึ้นยกขึ้นแวบ เทไปผม โอ้โห ภารกิจเดิมครับผมภารกิจเดิมแต่คลิปใหม่นะภารกิจเดิมนะแต่คลิปใหม่นะครับผม ดูกันไปดูกันไปนะครับ ใครชอบก็ดูครับผม ก็ใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็เม้นบอกเม้นบอกกันได้แนะนำกันได้นะผมแนะนำกันได้นะ ก็ เดี๋ยวหามาเล่นเดี๋ยวหามาเล่นให้ดู ครับ ปั๊บนี่โอเค โอ้มือไหลมันจะเสร็จวะเนี่ย ผมตากออกข้างออกข้างดีไหมเนี่ยแต่ว่าราคาสูงนะราคาสูงก็แลกกับงานที่ทำยากๆแล้วก็ใหญ่ๆนิดนึงเนาะ ราคา200,000นะผมราคา200,000นะเนี่ย งานแมคโครมันไอ้นี้อยู่แล้วงานแมคโครมันแพงอยู่แล้วนะครับ โอ้โหเชื่อไหมนิ้วผมบังหมดนะครับ <laughs> นิ้วผมบังหมดเลยนะครับ โอ้ยหนอ เดี๋ยวผมกลัวเสียงลมเข้าไมค์ว่ะ ถ้าเข้าก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ปั๊บโอเคงัดแล้วก็วางครับผมงัดแล้วก็วางเสียงเป็นไงวะ <laughs> กลัวไม่มีเสียงอีกนะครับบางทีมก็มีนะบางทีมก็ไม่มีไม่รู้มันเป็นอะไรแล้วแต่ มันจะสุ่มให้เยอะ แล้วก็อัดไปนะครับผม อ๋อฟ้า บนี่แล้วก็วางไปครับผมนี่ โอเคเอาให้ไวที่สุดเลยเนาะเอาให้ไวที่สุดเลย แต่ว่ามันขุดดินยากรถคันนี้มันขุดดินยากมากนะครับโอ้ยมีไก่ขันด้วยว่ะทุกคน ขุดดินยากมากนะครับ ปึ๊บ ขุดดินยากโอเคขยับอีกใกล้เสร็จแล้วเว้ยใกล้เสร็จแล้วโอ้โห ใกล้เสร็จแล้วเอาตรงนี้ออกหน่อยละกันนี่ ปั๊บเนี่ย ยาวๆผมยาวๆนะครับผมอยู่เยอะกันยาวๆนะครับ เจอแป๊บนี่ ปั๊บนี่โอ้โหนี่ ข้อเสียของการไม่มีมุมมองบุคคลที่หนึ่งครับผม มันก็จะขับยากๆนิดนึงนะครับแบบว่า มันไม่ชินเนาะ โอ้โหเชื่อแต่ว่าเรื่องของภาพนี้ก็ <coughs> พอๆกันนะผมแต่ว่า มันจะมีพื้นดินนะครับที่ภาค3จะสมจริงกว่านะครับพื้นดินเรื่องของพื้นดินนะครับ การขุดดินกันอะไรในภาค3จะสมจริงกว่านะครับ แต่ว่าภาค2มันไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะดินอ่ะมันเหมือนดินแข็งนะมันเหมือนดินภูเขามากกว่าว่ะ เหมือนดินมันแข็งแข็งไงไม่รู้อ่ะแต่ว่ามันขุดเข้าเฉยนะครับ ผมว่าสร้างบ้านแน่นอนครับขุดแบบนี้สร้างบ้านที่ผมพูดไปว่าสระว่ายน้ำนี้ไม่ใช่แล้ว สร้างบ้านแน่นอน <laughs> มีที่วางเครนด้วยเนี่ย บ้านชั้นใต้ดินแน่นอนครับผม แม่โอเคเราก็ขุดให้ครับผม แต่ว่าไม่ยังไม่รู้นะว่าเราจะได้ ทำงานนี้ต่อหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะได้ทำหรือเปล่า ต้องดูอีกทีครับผม คิดว่าน่าจะได้นะผมว่าเนี่ย <laughs> น่าจะได้ทำนะ ก็ผมว่าจบงานนี้ก็เลเวล9แล้วนี่ นะครับเสร็จสักทีเถอะพี่โอ้โหมันเหลือตั้งเยอะว่ะ โอ้โห มันเหลือหลายเท่าไหร่ เหลือเยอะมากครับผมเหลือเยอะมากป๊าบนี่งัดเข้ามา งัดเข้ามา ปึ๊บโอเค วางไปครับผม ใครก็ไม่รู้อยากให้เล่นภาคเอ้ยมีเล่นภาค2014ด้วยนะว่าน่าสนใจดีนะเดี๋ยวไปซื้อมาครับผมเดี๋ยวไปซื้อมา มีบอกว่าให้เล่นภาค2014ด้วยเดี๋ยวขอเล่นภาคนี้ให้มันเลเวลตันก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยไปเล่นภาค2014 อ๋อภาค 2014 ก็คือภาคแรกมาเลยนะครับภาคแรกของเกมนี้เลยนะครับ Construction Simulator 2014 อันนี้ก็ 2016 ใช่ไหม เกมนี้ใช่ไหมหรือเปล่าวะ 16 แล้วก็ 18 ใช่ไหม เออ 18 แล้วก็ 20 เฮ้ยใช่หรือเปล่า <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ดิภาค 3 ออก 2019 นะครับ 2019 นะครับ ผมยังรอโหลด รอมันเปิดตัวเลยนะครับ รอวันเปิดตัวของมันแล้วก็โหลดมาเล่นเลยนะวันนั้นเลยนะครับ จำได้ภาค 2 แต่ว่าเอ้ยภาค 3 นะครับ แต่ว่าภาค 2 ไม่ได้รอนะผม ภาค 2 นี่มาเห็น โอ้ยเกลียดมากเลยมันติดเนี่ย ออกโอ้ยโอ้โหดูมันบิด โอ้โหเกลียดมากเลยครับแมคโครคันนี้มันเวลามันติดเนี่ย ออกยากใช่ไหมไอ้รถแคทรถคันอื่นนี่ไม่ติดนะติดแต่คันนี้แหละนะครับ อุ้ยใกล้เสร็จแล้วอ่ะใกล้เสร็จแล้วทุกคนใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว คลิปที่แล้วเรายังว่าได้ย้ายมาอยู่คลิปนี้ไม่ได้ย้ายเลยครับ อ๋อไม่ได้ย้ายเลย อ๋อเดี๋ยวขอขยับรถออกไปอีกสักหน่อยนึงแล้วกันเนาะ ปึ๊บขยับรถออกไปโอเคพ่อเรียก อ๋ออยู่คันสุดท้ายแล้วว่ะโอเคไปผม <coughs> มันน่าจะเหลือบริเวณนี้แหละที่ยังไม่ได้ขุดนะครับ เดี๋ยวผมก็มันจะมาเก็บตกนิดนึงครับผมเก็บตกนิดนึง น่าจะบริเวณนี้แหละนะครับโอเคขุดไปครับผม จะจวดไปจะจวดไป เทจ้วงไปครับผม นี่ครับผมเฮ้ยอีกหนึ่งเมื่อกี้อีกหนึ่งเมื่อกี้ ปาบเสร็จเถอะโอ้โหยังไม่เสร็จอีกเหรอ ยังไม่เสร็จน่าจะ1เหลือ 1% นะ คือโมโหนะ <laughs> น่าจะ 1% นะจริงๆด้วยโอ้โห อะไรของพี่แกครับเนี้ย ฟ้าปึ๋งวางลงครับผมงัด มันต้องอย่างงี้ดิน้อง เอ้ยเนาะโอ้โหเลเวล 9แล้วผมแม่แล้วก็ลาดปูนครับผม แล้วก็เป็นงานลาดปูนนะครับเราจะเอื้อมถึงหรือเปล่าวะเนี่ย อ๋อน่าจะถึงมั้งเดี๋ยวขอเอารถลาดปูนขับมาก่อนนะครับโอเคเราอาจได้กี่นาทีแล้ว8 นาทีครับผมแม่ โอเค โอเคครับผมเอารถลาดปูนมีปูนหรือเปล่าเนี่ยมีอยู่ครึ่งหนึ่งครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวเลเวล 9 เรียบร้อยแล้วผมแหมเดี๋ยวเราเจอกันนะผมเดี๋ยวเราอัพเลเวลก่อนอุ้ยมันจะเลเวล 10เลยนี่วะอุ้ยมันเหลืออีกนิดเดียวก็เลเวล 10แล้วนี่ เอาว่ะเราจะได้ซื้อแมคโครแล้วทุกคน เดี๋ยวขออัพอันแรกแล้วกันเนาะนะครับผม เฮ้ยเราจะได้ซื้อรถแล้วทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้เจอกันไปก่อนนะผมเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับ